จะมาหาเห็ดตะไคร้ของมาเอาเห็ดหยังอันนี้เห็ดน้อย เอาไปสั่นละ
เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกน้อยเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องก็จะได้เห็ดปวกตาบเจ้าของได้เห็ดปวกไก่น้อย มึงนี่ <laughs> อันจุ่มจีกับบ่มีเตียนจุ่มจุ่ม เย็บดูได้หลายอยู่มันเปื่อย <laughs> มันเปื่อยมันเปื่อยคุณพี่ขา โอ้ยหาใบใบใบยังไงมามา มาห่อเอาเออที่ไข่อยู่นี่ เนาะเออมือนี่เป็นยังลืมถุงวะ เห็ดปวกค่ะพี่น้องค่ะ เอาแม่นบ่ล่ะจองยุ่มนี่ มันคือลมเซ่ไปจังสัน โอ้ยคนบ่เข้ามาสันติ คนก็ปล่อยมันบาน บ่เอาห้อยไผเหยียบกันน่ะคือมันมันลงเอาเอง มันงอยลงเอาเองตัวนี้เนาะ เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ ได้เห็ดอันนี้ไหมเนี่ยพี่น้อง ได้แต่เห็ดอัน ได้แต่เห็ดปวกไก่น้อย ว่าสิเด็ดมันก็เด็ดบ่ได้เด้อค่ะ ยุบเอาโลด ยุบเอา <laughs> ว้าย ไปเบิ่งเห็ดตะไคร้ หมอนเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า <laughs> เห็ดตะไคร้ <laughs> นั่น <laughs> มาค่ะนี่ ได้แต่เห็ดอันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิว่าสิอันเด็ดขากับไม่ได้เด็ดออกยานหยุมเอาเลยอยู่เด็ดขามันเซอร์ซ่าเนี่ย อืม แข็งอยู่กันจังสิ ไข่อยู่นี่ ไม่ได้เห็ดตะไคร้ก็เอาเห็ดนี่ล่ะ อืม อืม ค่ะ อืม